I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบรรทุกรถบัสทุกท่านครับ อันนี้มาดูรถตักครับ กับเฮียมาวินนะครับ
ครับ
มาวินเซียงกงน้องแฟนนะครับ
อันนี้เป็นรถตักยี่ห้อ Komatsu ครับ
Komatsu
อ่า Komatsu เป็นรถเล็กกระทัดรัดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่
ตักทรายตัก
เปิด อ่าตักหินตักทรายได้เลยครับครั้งละคิวครั้งละคิว
บุกบุ้งกีนี่หนึ่งคิว
อ่าแมนอ่าบุกกีละคิว
บุ้งกีหนึ่งคิว
รถคันนี้ไม่ไม่ใช่รถดัดแปลงนะครับ เป็นรถเดิมโรงงาน เป็นรถเดิมโรงงาน
เก่านอกจากญี่ปุ่น
แมนครับของญี่ปุ่น เป็นนี่ครับเพจมันนะยี่ห้อมันก็คือ
Serial number
อ่า เอส ดี สองศูนย์รุ่นห้าคือขีดห้าครับ นี่
Serial สี่สองสองเจ็ดเก้า
อ่านี่คือรุ่น แล้ว
Komatsu
มาดูรอบๆกันครับมาดูรอบๆ
โอ้รถเดิมครับนอกเดิมจริงครับ มันมาทรงนี้นะครับไม่ใช่รถไทยประกอบนะครับ
ไม่ใช่รถประกอบไม่ใช่รถอู่คือเป็นรถเดิมโรงงานเลยครับ
เครื่องอีซู
สภาพ สภาพนี้ยังไม่มีรอยเชื่อมรอยผุรอยขาดเลยสภาพสวย
สลัก
เออ
บูมยังแน่นนะครับอาจจะระบี
ล้อหน้าจะเป็นข้างละล้อหน้าสี่ล้อข้างละสอง
บูมไฮดรอลิกก็ยังโอเคครับไม่เยิ้ม
ชุดไฮดรอลิกชุดอะไรเนี่ยคือไม่เยิ้ม
ไม่เยิ้มนะครับไม่เยิ้ม
ไม่แตกไม่รั่วไม่ซึม คือรถคันนี้มีปัญหาด้านเครื่องยนต์ เครื่องยนต์น้ำเข้าเครื่อง
หมอนาเข้าเครื่องนะครับอันนี้
มีปัญหานี่เป็นเครื่องเป็นเครื่องของ Komatsu เลยนะ Komatsu เป็นเครื่องสี่สูบ อ่าเป็นสี่สูบเดิมโรงงานเลย
เครื่อง Komatsu นะครับ
อ่า
กออากาศอีซูซุ
ใช่ ของ Komatsu หมดเลย แต่ว่า
อันนี้ใบงวดนี้นะครับ
<laughs>
งวดวันที่หนึ่งที่จะถึงเนี่ย
ฮัลโหล ว่า ไปก็
โอ้สายสายยังดีครับสาย
นี่หลายบ่องอยู่แต่ว่าเบิ่งต้องเบิ่งคิวสิไปเอาบ่องใด
หัวแจ็ค หัวแจ็คอีซูซุยังโอเคอยู่ครับ
ได้
ก็มี ตัวกระบอกไฮดรอลิกฝั่งนี้นะครับ
อ่า
ที่ต้องแก้ไข มีน้ำมัน
ลงเขาไปเนี่ย
เยิ้มนิดนึง นะครับ ตักหินตักดินตักทรายนะครับ วัสดุก่อสร้างนะครับ
เครื่องเครื่องน้ำหนักวัดป่ะ
ฝั่งนี้ครับ ก็ได้แก้ไขแค่ เปลี่ยนซีล กระบอกปั๊มนะครับ
เจ้าฮัดใช้เลยเนี่ย ฮะ เจ้าฮัดใช้เลย เออเพราะว่าไปซื้อรถไปอยู่สุมินมามันซื้อไว้ รถบัสสองคันกับรถตู้สองคันนะ เจ้า
พงกี
เอามาที่เมียไว้ไหนมากัน ให้มันไปแปลรถมาก่อนจังเมีย
อืม
เขาก็จะเมียหาลูกหาเมียเขา
สวยครับ
เออ
มันบ่ได้เมียตัวมันใจสิขาด
เอามูเจ้าไข่นาบ้านไม่ได้เลยหรอไม่จ้าง
ขันมาขั้นนั้นมันก็ยังอยากจอดกับนั่นอยู่
กันได้กันได้จ้างกันไปที่
เห็นใจเขาได้ไหม
กันได้จ้างกันไปที่
เออโอ้ยกูอยู่เลย
เล่าได้ไหม ว่าอยู่เลย กันได้จ้างกันไปที่
เขามีลูกมีเมียเขาก็ต้องอยู่ตัว
เดี๋ยวเขาตุลาผม
เออ
ลูกไก่เปิดเทอมเลย
เอารถมาก็ต้องเมีย
อันนี้เกียร์ อันนั้นก็เป็นคันโยก
โอ้แต่เลยจะรู้ว่าเอารถมาหาเขา
เป็นคันโยกสลักนะครับ ยกบูมยกอาร์ม สวิงขึ้นสวิงลง อันนี้ ลง ยังแน่นๆอยู่ครับ
เออ
จะรีวิวใส่ฝนนะครับฝนตกด้วยนะครับพาร้องนะพี่น้องนะ
เบรกรถเท่าน่ะ เบรกรถไม่น่ะ เออ
พี่น้องใดสนใจก็ โทรตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ โทรมาต่อรองราคานะครับ สภาพมันสวยครับ
มันมันมันต้องไปเอาขั้นชัยภูมิก่อน
เก่านอกนะครับรถคันนี้
ราคา ว่าจะไปเอาขั้นชัยภูมิแล้ว
ใช้งานไม่น่าจะเยอะด้วยครับเพราะดูจาก
แล้วก็จังไปเอายูสุรินทร์
รถยังแห้งๆอยู่นะครับมีแค่กระบอก
ไปเอายูสุรินทร์แล้วก็จังไปเอาอยู่น้ำพอง
กระบอกยกนะครับ
เพราะน้ำพองเขานัดวันเสาร์เลยมือวันน่ะ
กระบอกยกมันซึมนิดนึงนะครับ
พฤหัส
ไม่ไม่ถือว่าหนักนะพี่น้องนะ
ศุกร์ เสาร์ เออ ไปก็จะไปเอาขั้นสุรินทร์เดี๋ยวมืออื่นไปเอาขั้นชัยภูมิก่อนมืออื่นจะไปเอาสุรินทร์
สวยเลยครับ
เดี๋ยวขั้นนั้นจังไปเอา รถสุรินทร์เนี่ยมึงต้องไปเอารถไปสองคัน
ฝั่งท้าย สวย สวยๆนะพี่น้องนะแห้งๆอย่างนะ คันนี้ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
คันนี้เปิดขายอยู่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ
แม่
ก็โทรมาสอบถามราคานะครับ ต่อรองราคากันนะครับหน้างาน
ครับผมเป็นกันเองคุยกันได้ครับ
ครับ ฝากกดติดตามช่องมาวินเซียงกงด้วยนะครับจะได้เห็น
ฝากช่องมาวินเชียงกงด้วยนะครับผม
เฮียนะครับ ครับ เดินทางไปไหนมาไหนเฮียพาไปลุยหมดครับ
ครับ
ได้เห็นบรรยากาศหน้างานเรียลไทม์นะครับ ฝากด้วยครับคันนี้หนึ่งแสน สองหมื่น ครับ รถนอกครับ รถนอกนี่มันสวยนะพี่น้องนะ เหล็กหนาด้วย มันตัน สตาร์ทติดบ่นี่เฮีย
บูท่านร่องสตาร์ทอยู่เพราะว่าสิเติมน้ำมันเครื่องเป็นน้ำออก
อ๋อไล่น้ำออกก่อน
น้ำมันออกจากน้ำมันเครื่องโอ้ก็เลยอยาก ก็เลยมาสตาร์ทเลย เครื่องมันเข้าน้ำ น้ำเข้าเครื่อง
น้ำเข้าเครื่อง ถ้าเครื่องเขาน้ำนี่จมน้ำเด้ <laughs> ว่าแต่แผงล้างผึ่งงามอยู่นะ
น้ำเข้าเครื่อง แม่
แผงล้างผึ่งบริบลมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเช็คดูระบบน้ำครับ ปั๊มน้ำรั่วหรือเปล่าหรือตาน้ำรั่วนะครับ เครื่อง Komatsu ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณที่กดติดตาม และกดถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ